สวัสดีครับ นี่ก็จะมาสอนนะวิธีการอัพจากลูกค้ามาเป็นนักธุรกิจนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปตรงบัตรประชาชนนะกดอัพบัตรประชาชนไปแล้วก็นะถ่ายบัตรประชาชนนะแล้วก็ใช้สมัครนักธุรกิจ Droprich เท่านั้น รูปโปรไฟล์ก็ใส่เข้าไปนะบัญชีธนาคารนะก็ใส่เข้าไปอย่าลืมกดบันทึกนะ บัญชีที่ 1 แนะนำเป็นกสิกรนะครับอ่ะก่อนอื่นเรามาใส่ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ให้ครบนะ ก่อนอื่นใส่เลขบัตรประชาชนให้ครบนะใส่ของตัวเองให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ ID Line นะ ID Line นะครับนะแล้วก็อีเมลนะอีเมลนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วกดบันทึกข้อมูลปึ๊บตกลงพอมันขึ้นเป็นตอนนี้ปุ๊บนะให้เรามากดตรงนี้อัปเกรดเป็นนักธุรกิจนะกดส่งไปปึ๊บนะครับกดส่งไปก็รอนะรอบริษัทตรวจสอบว่าผ่านไหมนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ